เห็ดบดป่าครับผม พุ้นนะ พุ้นนะครับ ป๊าดโธ่ พุ้นนะครับ พุ้นนะ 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 ป๊าดครับ หมานแฮงครับผมมื้อนี้ ก็สบายดีทุกๆท่านที่กำลังรับชมช่องนอนนาครับผม มื้อนี้เข้าป่าวันที่ 2 06 2022 ครับผม มื้อนี้มาหาเห็ดรอบแลงครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 กว่าๆครับผม เข้าป่าหาเห็ดครับผม เพราะว่าช่วงนี้เขาว่าเห็ดปวกกำลังออกครับพี่น้อง ก็เลยมาสำรวจเบิ่งครับผม มื้อนี้มากับคอฟฟี่นะครับ นี่ครับ <laughs> เมื่อยแฮง เฮาย่างมาก็ประมาณกิโลครึ่งแล้วครับ ยังบ่ได้เห็ดเลยครับผม พุ้นนะ มาครับ ตอนนี้เฮากำลังสิพาไปเอาเห็ดกันครับตอนนี้ มาครับผม ตอนนี้เฮาเจอเห็ดบดครับพี่น้อง ป๊าด พุ้นนะ โอ้โห นะครับผม เก็บเห็ดบดเหมือนกันครับผม อันนี้เป็นเห็ดบดขาวครับพี่น้อง ป๊าดครับผม ป๊าด เก็บแต่สิหมดเนาะมันนี่ครับ โอ้ ป๊าดโธ่ มาครับผม ป๊าด สงสัยคนบ่เห็นครับผม เอาไปแกงแซ่บเลยครับ ผักเห็ดนี่นะ เห็ดบดขาวครับผม เอาไปแกงใส่ไอ้ อีหยังเนาะ <laughs> คิดบ่ออก ผักติ้ว ผักติ้วครับนี่ ไปแกงผักติ้ว แซ่บเลยนี่ ป๊าด นี่ครับผม พุ้นนะ โอ้ มาหาเห็ดตอนบ่าย 3 ครับผมมื้อนี้ ป๊าด บ่ฮู้ว่าสิหมานปานนี้ครับผม เมื่อกี้ก็เจอคนไปประมาณเจ็ดแปดคนครับ ป๊าด ยังดวงดีอยู่ครับผมมื้อนี้ นึกว่าสิบ่ได้เห็ดแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าเจอคนตั้งหลายครับมื้อนี้ ว้า ครับ พอดีแกงแซ่บครับผม ถ้ามามื้ออื่นน่าสิเฒ่าก่อนครับผม ตอนนี้เอาแบบฟ้าวครับผม ตามจริงเขาต้องใช้มีดตัดครับ มือหนึ่งข้าถือกล้องครับผม ก็เลยต้องเอาประมาณนี้ มา ป๊าดครับพี่น้อง หมานอีหลีครับมื้อนี้ <coughs> โอ้ย ไผเว้าพื้นเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวพาเว้าพื้นเด้อ เก็บเห็ดก่อน เนี่ยผม ป๊าดโธ่ พอแกงแล้วพี่น้องมื้อนี้ พุ้นนะ โอ้โห หมานแฮงครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเห็ดปวกครับ เห็ดบดครับผม เห็ดดิน ช่วงเห็ดละโงก เอ้ย ช่วงเห็ดละโงกก็ทิ้งช่วงไปครับ เราก็เลยได้มาหาเก็บเห็ดบดก่อน รออีกสักระยะหนึ่งครับ เห็ดละโงกก็สิออกอีกรอบหนึ่งครับผม น่าจะหมดแล้วนะครับ ป๊าดครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดเฮา ป๊าดโธ่ พุ้นนะ เอ้า มันมานครับผมมื้อนี้ เอ้า น่าจะคุ้มค่าแล้วครับ น่าจะคุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาประมาณเกือบ 2 กิโลครับผม ได้เห็ดบดไปครึ่งกะยัง ไป เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันต่อครับผม ว่าสิหมานบ่ เดินทางเลยครับผม มาครับผม เห็ดแดงครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ สามดอกครับผม เห็ดแดง ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ถ้ำนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำแบบคนอยู่สมัยก่อนนะครับ สมัยยุคสงครามคอมมิวนิสต์นะครับ สมัยกลุ่มกองกำลังพัฒนาชาติไทยนะครับ มันจะเป็นร่องรอยของผู้คนอาศัยอยู่ครับผม แล้วก็ส่วนมากจะมีบังเกอร์ครับ บังเกอร์อยู่ข้างล่างก็คือ จะมีบังเกอร์คล้ายๆแบบจุดปะทะยิงปืนกันนะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ครับมุมนี้ แต่ว่าเห็ดเฮายังบ่ได้จักดอกครับแถวนี้ โอ้ เห็ดหายากอะดี บ่มีเห็ดนะครับผม คนน่าสิมาเอาก่อนครับบริเวณนี้ เพราะว่าเฮาหาประมาณ 20 นาทีนะครับ ยังบ่เห็นเห็ดเลย เห็นแต่ร่องรอยเขาเจ้าเอาครับ ไป คอฟฟี่ ย่างต่อเลย ไป เดี๋ยวหาเห็ดต่อครับผม ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าฝนตกนะครับตอนนี้ ฟ้าดังแฮงครับผม เห็ดเฮาก็น่าจะได้พอแกงครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สบายดี